ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ก็อยู่ผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอเยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนสร้างเกี่ยวกับการสร้างสนามเทนนิสนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมเคยดูในรายการไหมครับที่แบบว่าเป็นโอลิมปิกอะไรประมาณนี้นะครับ แข่งเทนนิสกันนั่นเองนะฮะแบบตีลูกเทนนิสไปมาไปมานั่นเองนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาสอนกันตรงนั้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ เตรียมอุปกรณ์แบบนี้เลยนะครับ ก็มีอุปกรณ์แค่นี้เองนะฮะมีขนแกะสีขาวนะครับ แล้วก็ขนแกะสีเขียวนะครับ แล้วก็รั้วไม้นะครับ แล้วก็ใยแมงมุมนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ประมาณอีกไม่กี่ชิ้นเองนะฮะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับก่อนอื่นนะฮะคุณผู้ชมอาจจะไปสร้างไว้ในเซิร์ฟนะครับ หรือเอาไปเล่นไว้ในชีวิตรอดนะครับ ก็สามารถเอาไปสร้างได้นั่นเองนะฮะหรือคุณผู้ชมอาจจะไปสร้างแบบเป็นเมืองนะครับ เป็นเมืองนะฮะที่แบบผมสอนสร้างบ้านอะไรต่างๆนะเยอะแยะมากมายนะฮะก็อาจจะเอาบ้านมาลงข้างๆนะฮะประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะให้คุณผู้ชมนะครับ เตรียมพื้นที่นะครับ พื้นที่มันจะมีประมาณนี้แหละนะครับ ก็ข้างๆนะครับ นับตั้งแต่ประมาณบล็อกตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ประมาณ 9 บล็อกนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ขุดประมาณ 9 บล็อกนะฮะ9นะครับ แล้วก็ยาวออกไปประมาณ 21 บล็อกนะครับ ก็นับตั้งแต่ตรงนี้เหมือนกันนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ประมาณนี้แหละนะกันนะครับ เดี๋ยวเราวางบล็อกขนแกะสีขาวก่อนนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 บล็อกนะฮะ แล้วก็วางยาวออกไป ประมาณ 21 บล็อกนะครับ ก็นับตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะบล็อกแรกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 นะครับ ประมาณ 21 พอดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ แล้วก็ยาวปิดเลยนะครับปึ๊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 บ นะฮะ แล้วก็ปิดตรงนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ โอเค ตรงนี้ปึ๊บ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 เอาวางสิโอเคนะครับ เมื่อเราปิดแบบนี้เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ใช้ขนแกะนะครับ ขนแกะสีเขียวนะครับ เขียวเข้มนะฮะ เขียวเข้มๆเลยนะฮะแล้วก็วาง 1 2 3 4ประมาณ 4 บล็อกนะครับ แล้วเราก็ทำการปิดเลยนะครับ ปิดเลยนะฮะ ปิดก็หมายถึงแบบปิดยาวๆออกมาประมาณนี้นั่นเองนะฮะ ปึ๊บปึ๊บนี่นะฮะแล้วเราก็ใช้บล็อก ขนแกะสีขาวนะฮะขนแกะนี่แหละวาง1 2 3 4 5 6 7แบบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็ยาวปิดเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ค่อยๆปิดนะครับ นี่ ถ้าใครอยากให้ผมสอนสร้างอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ description เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปอ่านแน่นอนเย้นะฮะก็จะทยอยสร้างเรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคนะครับเมื่อคุณผู้ชมนะครับสร้าง แบบนี้เสร็จแล้วนะฮะเราก็วางตรงนี้ต่อนะครับโดยจะวางประมาณ1 2 3 4นะครับ1 2 3 4โอเคตรงกลางก็พอดีนะครับแล้วก็วางปิดยาวประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เราก็วางตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึ๊บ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 นี่นะครับก็ประมาณนี้เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็ใส่ขนแกะสีเขียวไปเลยนะครับปิดไปให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าผมเตรียมมาพอดีเป๊ะๆเลยนี่ เมื่อเราทำการปิดแล้วนะครับเราก็จะได้พื้นที่นะครับที่ตีเอาไว้เทนนิสนั่นเองเอ้ยลูกเทนนิสมาเอ้ยจ้านี่เราตีครับเราตีนี่ประมาณนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ใส่รั้วไม้นะครับวางตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ใช้ใยแมงมุมนะครับวาง1 2 3 4 5 6 7นะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำที่แบบนั่งกรรมการกันนั่นเองนะฮะที่นั่งสำหรับกรรมการนั่นเอง1แล้วก็เว้นตั้งแต่ตรงนี้นะครับ1 2 3แล้วก็ใส่บันไดข้างบนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับแล้วก็เอาอุปกรณ์ออกมานะครับ แล้วก็ใส่บันไดลิงเข้าไปก่อนนะครับเอาบันไดลิงใส่เข้าไปสิ ใส่บันไดลิงเข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่รั้วนะครับ1 2 1 2ข้างหลังด้วย1 2แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ วางไปนะครับอันเดียวสุดท้ายแล้วก็ใส่ไม้แผ่นเล็กนะครับข้างบนไปแบบนี้แล้วก็ใส่ รั้วเปิดปิดไอเนี่ยเปิดปิดนะครับตรงนี้นั่นเองนะฮะอันสุดท้ายก็คือกล่องนั่นเองนะครับแล้วก็วางกล่องตรงนี้นะครับข้างๆเลยนะฮะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ game mode ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ Game mode 1นะครับนี่มันก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะฮะสวยเลยนะครับถ้าสร้างแบบเยอะๆนะฮะหรือใครจะสร้างหัศจรรย์นะครับหัศจรรย์ก็หมายถึงที่นั่งนั่นแหละนะฮะคล้ายๆแบบกีฬาสีอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสำหรับ part นี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ลืมกดไลค์นะฮะก็ลืมกด Subscribe นะครับเพื่อใจผมนั่นเองนะแล้วก็ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจาก RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้เย่นะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันดูเย่บ๊ายบายจุ๊บๆ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ